อาตมาขอนอบน้อม พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของพวกเรา วันนี้อาตมาอยากชวนโยมมาเรียนรู้สิ่งที่เราทุกคนหลีกไม่พ้น นั่นก็คือความทุกข์ ทุกข์นั้นมีหลายชนิดหลายระดับ ถ้าโยมรู้เท่าทันทุกข์ โยมก็จะไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป อาตมาขอแบ่งทุกข์ออกเป็น3ระดับ คือทุกข์หยาบ ทุกข์กลาง และทุกข์ลึก เพื่อให้โยมเข้าใจได้ง่ายและฝึกวางมันลงได้เป็นลำดับ 1. ทุกข์หยาบ เป็นทุกข์ที่รู้สึกได้ทันที ไม่ต้องคิดมาก ใจก็รู้ว่ากำลังเป็นทุกข์อยู่ เช่น ทุกข์จากกาย เจ็บป่วย ปวดหลัง ปวดฟัน เป็นไข้ ร่างกายที่ทรุดโทรมตามวัย ย่อมทำให้โยมรู้สึกไม่สบายเป็นธรรมดา ทุกข์จากความเสื่อมหรือทนอยู่ไม่ได้ งานพัง เงินขาด มือไม้ไม่ทำงานเหมือนเก่า ของรักเสีย ของดีหาย เหล่านี้ก็ทำให้ใจโยมกระเพื่อมได้ง่าย ทุกข์หยาบจึงเป็นทุกข์ที่โยมมองเห็นง่าย แต่ถ้าโยมไม่เติมเชื้อให้มัน เช่น ไม่โกรธซ้ำ ไม่ฟุ้งซ่านต่อ มันก็จะผ่านไปเหมือนเมฆฝน 2. ทุกข์กลาง เป็นทุกข์ที่ค่อยๆกัดกินใจ อาจไม่แรงนัก แต่ค้างอยู่ไม่ยอมหายง่าย เช่น ทุกข์จากความหวงแหน โยมรักสิ่งใดมาก ก็ยิ่งกลัวเสียสิ่งนั้นมาก ความรักที่ไม่มีปัญญา ก็กลายเป็นความทุกข์อย่างเงียบๆ ทุกข์จากการจากลา คนที่โยมรักต้องจากไป ไม่ว่าด้วยความตาย หรือด้วยการเลิกรา ใจที่ยังผูกพันก็ยังเจ็บอยู่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ทุกข์จากการกระทำของผู้อื่น โดนดูถูก โดนใส่ร้าย โดนเมินเฉย แม้เพียงคำพูดเล็กน้อย แต่ใจโยมกลับจำฝังแน่น ทุกข์จากความอยากได้ปรารถนา อยากมี อยากสำเร็จ อยากได้เขามารัก ไม่ได้ดั่งใจก็เกิดความร้อนรุ่มขึ้นภายใน ทุกข์จากใจ อารมณ์โกรธ ฟุ้งซ่าน หงุดหงิด คิดโยมดับไม่ทัน ก็ร้อนกันทั้งวัน ทุกข์กลางนี้ต้องใช้สติรู้เท่าทัน และเมตตาเข้าใจตนเอง เพราะใจเราเหนื่อยล้าได้จากสิ่งเล็กน้อยที่ไม่ทันรู้ตัว โบ 3. ทุกข์ลึก เป็นทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในใจ บางครั้งไม่มีเหตุการณ์ใดๆ ก็ยังทุกข์ได้ เช่น ทุกข์จากความคิดซ้ำในอดีต โยมเคยเจ็บ เคยเสียใจ แล้วเก็บไว้ในใจไม่ยอมวาง บางทีแค่เห็นภาพเดิมๆ หรือได้ยินคำพูดเดิมๆ ใจโยมก็ไหวขึ้นมาอีก ทุกข์จากความไม่เที่ยง โยมไม่อยากให้สิ่งดีๆ เปลี่ยนไป แต่ความจริงก็คือ ไม่มีสิ่งใดอยู่คงทน ทุกข์จากความไม่ใช่ของเรา โยมยึดว่านี่คือลูกเรา นี่คือร่างกายเรา พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง ใจจึงเจ็บเหมือนโดนพราก ทุกข์จากตัณหา ความอยากลึกๆ อยากให้ชีวิตดี อยากให้คนรักกลับมา อยากให้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเป็นของเรา ยิ่งอยากก็ยิ่งทุกข์ ทุกข์จากอวิชชา โยมยังไม่รู้ตามความเป็นจริงของชีวิต จึงยึด จึงหลง จึงวุ่นวาย ทุกข์ลึกนี้แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา แต่ถ้าโยมมีสติ มีปัญญา มีเมตตาต่อตนเอง โยมก็จะเห็นว่า แท้จริงแล้ว ทุกข์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากโลกภายนอก แต่เกิดจากใจที่ยังไม่ยอมวาง ธรรมบทสรุป อาตมาอยากให้โยมจำไว้ว่า ทุกข์นั้นไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้ให้เรียนรู้ ยิ่งรู้ทัน ยิ่งเข้าใจ ยิ่งวางใจได้ ความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกจะไม่มีปัญหา แต่ที่ใจโยมจะไม่สั่นคลอนเมื่อเจอปัญหา อาตมาขออำนวยพร ให้โยมทุกคนมีสติ มีปัญญา รู้เท่าทันทุกข์ทั้งหยาบ กลาง และลึก แล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆวาง จนใจได้อยู่กับความสงบอย่างแท้จริง สาธุ